สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายป๋องกับควาญเอกนะครับผม วันนี้ก็เอาพี่ป๋องมาแห่ที่บ้านเฉนียงนะครับ ตำบลบึงนะครับอำเภอขวาวจังหวัดสุรินทร์นะครับผม พี่ป๋องก็ มากับอีกสองเชือกนะครับ แต่คนละเจ้าภาพนะครับก็เป็น คุณตาแก้วกับ พายกันกล้วยนะครับผม นี่ผมก็มา วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะเพราะว่าควานโม ไม่ได้มานะผม มาเนี่ยเนี่ย มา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 ถอย ถอยถอย หมุนมา ถอย เปลี่ยนมา ควานโมไม่ได้มานะครับเพราะว่าเมื่อวานตกต้นไม้นะครับก็ บวกกับเมื่อคืนน่าจะไปเขาดาวน์นะครับ ก็นี่นะครับพายแก้วอยู่บนรถนะครับผม ส่วนนี้เป็นพายกันกล้วยนะครับ มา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  พายกันกล้วยก็มาแต่คนละเจ้าภาพนะครับส่วนพี่ป๋องก็มาเชือกเดียวนะครับผม มาน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็ บ้านนี้เราเป็นแห่เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วก็เป็น ปีที่แล้วนะครับน่าจะปีที่แล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม พี่พี่ป๋องขึ้นกระทืบต้นกล้วยนะครับผม ควานโมไม่ได้มาครับเลยเก็บเป็นคลิปนะครับ ไลฟ์สดก็ คนที่มาด้วยก็เป็นแต่แค่ยกเหง่ง ยกของให้นะครับผม ช่วยเปิดท้ายเปิดอะไรผมยกไม่ไหวนะครับคนเดียว วันนี้เป็นกองยาวนะมาจากร้อยเอ็ดนะครับผมวันนี้ พี่ป๋องก็ถอยไงถอย ถอย นี่มันใช้เลนส์วายนะอาจจะดู ภาพเพี้ยนๆไปบ้างนะครับแต่ว่า ต้องอยู่ใกล้ๆช้างนะครับ เมื่อคืนก็วันเขาดาวครับวิ่งไปแอบดูเจ้าทองครับตื่นใหญ่เลยครับเจอพลุเจออะไรไปครับ ดิ้นไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับผม ก็สวัสดีปีใหม่ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมพี่ป๋องของเรา พี่ป๋องก็ ไม่มีอะไรมากครับมีแต่งานสวยๆมาฝากนะครับผม ชุดชุดนี้ก็แม่ซื้อแม่แม่ตัดให้นะครับแม่ จำชื่อไม่ได้นะครับแต่ว่า ตอน ตัดครั้งแรกก็ สี สีสดนะครับตอนนี้ก็สีซีดเป็นธรรมดานะครับผมโดนแดดหลายแดดแล้วนะครับ ใช้ชุดนี้มาหลายปีนะครับผม ตั้งแต่ก่อนโควิดยันโควิดหายนะครับผม ฮ่าถอยทองปองถอย ถอยเอ๊ะ ปกติบ้านนี้แห่บ่ายนะวันนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นแห่เช้าก็ ชาวช้างก็ยังงงๆนิดนึงก็คือปกติแห่บ่ายเขาจะมาช่วงเที่ยงๆวันนี้แห่เช้าก็บางคนก็มาสายนิดนึงนะครับผมถอย เอ๊ะ อากาศเย็นอันส้มแก้วเย็นนะ ถอยปองถอย ถอยถอยถอย ถอยเร็ว อยากกินต้นกล้วยนะเห็นต้นกล้วยตรงนู้นนะครับเดี๋ยว ถอยปองถอย สมกัน สมกันเลย ถอยเอ๊ะ ผมเซ็นแล้วคนละเจ้าภาพ ไม่รู้แล้วอยู่ติดๆกันเองเจ้าภาพ ผมก็เดินหาอะไรกินนะผมอยู่บ้านก็ไม่มีอาหารครับ หมด ก็หลังเสร็จจบปีใหม่น่าจะตรงมันแล้วนะครับสักประมาณวันที่สิบกว่าแล้ว โดยประมาณนะครับโดยประมาณโดยประมาณ แต่ก็ไม่ถือว่า มันอาจจะไม่ตรงมั่งนะครับตรงมั่งโอ้ย <coughs> ไปเก็บมา เฮ้ย ไป ไปเถอะ เก็บถอย เก็บถอย เก็บมา ถอยมา ถอยมา แน่แน่ปะ เก็บมา มา ถอย ถอยมาเนี่ย เอา นี่ได้ต้นกล้วยกินแล้วนะครับลองท้องนะครับผม ลองท้องไปก่อน ตอนแห่ก็อาจจะมีอาหารหลากหลายนะผม ทั้งกล้วยทั้งอ้อยทั้งต้นไม้นะผม วันนี้ก็ใช้ตะขอเลดนะวันนี้ ทรงปากนกนะผม ค่อนข้างสวยนะตะขออันนี้ <laughs> รีวิวตะขอเฉย นี่นะผมนี่นะ นี่ สนใจทักครับ สนใจทักนะตะขอพี่ป๋องนะครับ แต่ไม่ขายนะครับอันนี้ครับ อันนี้ไว้เก็บไว้นะอันเดียวที่ผมรักมากเลยครับช่วงนี้สวยมาก สวยแล้วก็ ไม่มีใครทำแล้วครับรุ่นนี้นะครับ โค้งงอพอดีนะครับผมชอบมากๆเลยแล้วก็ ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะผม มันจะหมุนไปไหนเบนมา เบนมาเบนมา หมุนไปเรื่อยนะครับ หมุนเข็มนาฬิกา โอ้ช่วงนี้ก็อากาศเย็นนะครับไอนิดนึงนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ